วันนี้เราก็มีการส่งยากันนะส่งยา ชุดใหญ่เลยไฟกระพริบ ส่งวันละแสนพอ อย่าเยอะป๋าบอกว่าวันนี้วันละแสนปิดร้านเลยใช่ไหม ปิดร้านเลยค่ะยอดขาย นี่เราก็ทัวร์กัน ถ้าเกิดมาร้านป๋าแหวงก็ ไม่ปิดอันนี้แซวกันเล่นหยอกหยอก
ลูกค้ามา วันหนึ่ง
แซวเล่นว่า ปกติป๋าแหวงบอกยอดขายต้อง 2-3 แสนแสนเดียวยังไม่ปิด แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดมาร้านป๋าแสวงการเกษตร ถ้าเกิดว่ามาร้านป๋าแสวงการเกษตรนี่ก็ เราก็จะแบบ
ทุกทีมที่ส่งของไป
ป๋าอย่าแย่งพูดสิหนูก็เลยพูดไม่ถูก ถ้าเกิดว่ามาร้านป๋าแสวงการเกษตรเราก็
จะจัดเป็นชุดเลยนะ
จัดเป็นชุดๆให้เลย รับประกันเรื่องต้นเรื่องดอกเรื่องใบเรื่องราก เรื่องแมลงต่างๆอยู่ป๋าแหวงจัดให้
ชุดใหญ่
คนดูเข้ามาดู 3,000 คนตอนนี้ จัดเป็นชุดๆอย่างนี้เลย เพราะว่าบางคน จัดยายังไงถึงจะทำให้ทุเรียน ลูกสวยดอกสวย ต้นโตดีใบเขียว รัดไม่รัดมาที่นี่ได้ร้านป่าแสวง
นี่ชุดดอกเนี่ยบำรุงดอกบำรุงดึงดอก ดึงดอกบำรุงดอก
เร่งรากกระชาก
เดี๋ยวเร่งรากกระชากใบตอนตัดลูกแล้ว
อ๋อเร่งรากกระชากใบตอนตัดลูกแล้ว
เดี๋ยวจะมีอันนี้ช่วง
อันนี้อะไรนะ
เร่งดอกเร่งดอก
อะไรนะ
เร่งดอกให้ความสมบูรณ์แก่ดอก แล้วเดี๋ยว
ข้าแมวพุ่งหน่อย
ก็จะมีชุด
ติดกระดุมเม็ดบนทำไมเนี่ย
ทำให้ทุเรียน ติดดีอีกชุดหนึ่ง
ติดกระดุมเม็ดล่างสิ
ทำให้ทุเรียนลูกโตอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้ชุดนี้
ตอนนี้เราก็มาสัมภาษณ์ป๋าแสวงกันว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่คืออะไรแต่ละครั้งแต่ละครั้งทุกวันมีการสั่งจองยังไง ของทางร้านป๋าแสวง
ทุเรียนถ้า ดึงรากกระชากใบก็ชุดหนึ่ง บำรุงดอกบำรุงต้นก็ชุดหนึ่ง บำรุงลูกก็อีกชุดหนึ่งเรียบร้อยบำรุงลูกเสร็จก็ตัดลูกก็คือจบไปเริ่มต้นใหม่
อ๋อ ช่วงนี้เขาจะบำรุงอะไรกันเดือน
นี่บำรุงดอก
ธันวามกรานี่บำรุงอะไรกัน
บำรุงดอก
บำรุงดอกโอเค
เรียกดอกบำรุงดอก
เรียกดอกบำรุงดอกไอ้ที่เขามาปรึกษาว่าดอกแห้ง
ดอกแห้งดอกเขียวเนี่ยเจอชุดนี้ไปหาย
ถ้าเจอชุดนี้ไปนะคะหายค่ะรับรองได้รับประกัน เลยค่ะถ้าดอกแห้งดอกเหี่ยวนี่เจอชุดนี้ไปรับรองได้เลย ป๋าแสวงบอกการันตีเองเลยค่ะ
ดอกสมบูรณ์
เซตนี้ก็เดี๋ยวถามบัญชีก่อนว่าเซตนี้เราจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ประมาณเท่าไหร่แต่ละครั้ง
อันนี้25 26ชุดก็
26ชุด
7-8
บัญชีเราจะไม่คุยกับป๋าแหวงแล้วนะเราจะมาคุยกับบัญชี ชุดนี้เราจะประมาณเท่าไหร่นะ
ชุดนี้ 88,250 บาทค่ะ
โอ้โหราคาถูกมากจิบจิบเลยกับคนที่จะตัดทุเรียน จำนวนเงินประมาณ 6-7 ล้านเนาะ อันนี้เซตนี้ก็ประมาณ 6-7 ล้านแบบเบาๆขั้นต่ำขั้นต่ำถ้ามากๆก็10 15 ถึง 20 ล้าน ก็จัดชุดนี้ไป 7-8 หมื่น โอเค ของจริงของจริง ช่วงไหนถึงช่วงไหน เดือนไหนก็มาปรึกษาได้ตลอดปรึกษานี่ป๋าแหวงไม่มีเก็บค่าบริการอะไรนะนอกจากจะอยู่หรือไม่อยู่ ถ้าไม่อยู่ก็โทรได้ที่ 0944651997 ติดต่อป๋าแสวงโดยตรงเลย ช่วงนี้ก็บำรุงดอกกัน ดอกที่เหี่ยวดอกที่ร่วง ดอกเหี่ยวดอกร่วง ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของบริษัทปุ๋ยและยาเองนะคะร้านป่าแสวงนี่ประมาณ12บริษัทแล้วค่ะตอนนี้เต็มพิกัด12แต่น่าจะ20หรือเปล่า20แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นป้าย สั่งป้ายใหม่เพราะว่าป้ายลมที่นี่แรงมากเลยตีขาดหมด ต้องทำเป็นป้ายพัดบูด มีคนมาช่วยยายส้มเลยเห็นไหม ของจริงนะของที่นี่ป๋าแหวงบอก เอ๊ะโมหรือเปล่าจริงหรือเปล่าบอกได้เลยคำเดียวว่าของจริงๆ
จัดแบบนี้เลยคนง่าย
จัดแบบนี้เลยพ่นง่ายเลย
ทำมือนี่เหมือนคน
มาสั่งเลยแบบว่าแล้วดีที่สุดเรื่องของเรื่องคือว่าเราไปบริการถึงสวนแล้วก็ไปดูแลที่สวนด้วยจากทุเรียนต้นที่ตาย หรือว่าทุเรียนที่ว่า50-50และจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เราก็จะทำให้ไปต่อได้ <laughs> ไอ้งง เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้เราก็ มาที่ป๋าแหวงเลยป๋าแหวงบอกไปต่อ
นี่แหละคนชอบฟังเพลงก็ตรงนี้
ใช่ไหม
จะไปต่อจะพอแค่นี้
ไปต่อ เราบอกไปต่อเลยเอาเป็น10 ล้าน20 ล้านเลยต่อปี จัดกันเลยเห็น นี่เลย
มีแพทย์ ไม่ใช่แพทย์ที่ตามนะ อันนี้แพทย์ที่จันทร์ นะ
จัดกันเลยเป็นชุดๆๆๆเลย
ไอ้ครับอันนี้แพทย์ที่จันทร์ไม่ใช่แพทย์ที่ตาม
รับรองได้เลยปรึกษาได้ตลอด
แพทย์อยู่จันทบุรี ลูกค้ามาจ้า รับอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ใบเลื่อยใบจัก
มีไหมป๊า
มีหรือเปล่าวะ วงเดือนใบจัก
ป๊า
ข้าวใบหยาบป่ะ
1 2 3 4 5 6 7 25ชุดวันนี้จัดกันเบาๆ25ชุด ถ้าเกิดใครอยากจะบอกต่อเทคนิคในการทำยาทำปุ๋ยขายยาขายปุ๋ยหรือเทคนิคในการทำทุเรียนให้ เจริญงอกงามขึ้นได้ผลผลิตตามเป้าหมายก็ มาที่ร้านป๋าแสวงการเกษตรได้เลยนะคะ
สูตรสรุปเลย
ฮะ
ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่
อยากจะบอกต่อช่วยกันบอกต่อกับเรื่องสาระดีๆข่าวสารดีๆก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ได้เลยนะสำหรับ Facebook เจ๊เหมียวไม่ว่ากัน ถ้าใครกดแชร์กดไลค์ก็มารับปุ๋ย1กระสอบ ฟรีฟรี กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะตอนนี้เลยนะ กดแชร์ได้เลยค่ะ ก็ต้องมีของแจกด้วยนะจะได้แชร์ออกไปทั่วคนดู 3,000 ตอนนี้ของป๊าก็มียอดดูประมาณ 4,500 คน
25 ชุด พันลิตร25นี่มัน 25,000 ลิตร
แต่วันนี้เราจะต้องไปซื้อ
คนทิ้ง 25,000 ลิตรอะรอบ
ตรงไหมสต็อกตรงไหม
สวนใหญ่มาก ตอนนี้ป๋าแหวงก็มีกี่สวนแล้วของเรามีตอนนี้ร้านป๋าแสวงบอกข่าวดีนิดนึงร้านป๋าแสวงปล่อยเครดิตนะคะใครที่มาเอาปุ๋ยเอายา
เฮ้ย
เอ้ยปุ๋ยไม่ได้มาเอายาเอาอาหารเสริม ก็มีเครดิตจากป๋าแหวงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอป๋าแสวงอนุมัติคนเดียวนะคะ ใครก็อนุมัติไม่ได้นอกจากมาคุยกับป๋าแหวง ป๋าแหวงบอกโอเคก็คือโอเคตอนนี้เครดิตเรากี่คนแล้วนะประมาณ9คนแล้วครับมาเอาเครดิต9คนแล้วสวนใหญ่ๆทั้งนั้น ป๋าแหวงบอกรับมีจำนวนจำกัดนะ
เรียบร้อยจบ
มาก่อนได้ก่อน
มีเสื้อเอาให้ลูกค้าสักกี่ตัว
มีพี่เอาของผมไปให้เขาเลย
มาเลยมาใส่ ลูกค้าอยากใส่เสื้อเราแล้วแหละ
ไอ้เอาเสื้อมาให้เหรอ
ใช่ค่ะเป็นของแถม
เสื้อของแถมไหมพี่เอา
ที่ไหนอ่ะ
นั่นไง
ถุงเอาให้แกไปเลย
ของเราเหลือกี่ตัวเสื้อ
อ๋อ เอามา
สาว
คะ
โอเค
เหลือค่ะ
ขอบคุณที่รับชมกันดูนะคะ ติดตาม Facebook ของเจ๊เหมียว